สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงอ้อยนะครับเป็นแปลงอ้อย ที่ปลูกเยอะที่สุดตรงนี้ก็เป็นสุพรรณหนึ่งนะครับ แล้วก็ พันธุ์อื่นๆนะที่เป็นพันธุ์อ้อยคั้นน้ำที่ออกดอกยากนะครับผมก็จะรวบรวมไว้ แล้วก็ข้ามแรงได้นะครับพันธุ์ไหนที่ไม่ทนแรงแล้วก็ ไอ้มันมันออกดอกง่ายเนี่ยผมก็มีติดไว้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่หลักจะเป็นอ้อยคั้นน้ำที่ที่ผมใช้ตลอดนะครับผมตั้งขายพันธุ์แล้วก็ คั้นน้ำขายด้วยเพราะเป็นอาชีพอ้อยคั้นน้ำนะครับ คราวนี้วันนี้มา ผมขอเตือนเพื่อนๆนิดหนึ่งว่า อ้อยตระกูลสุพรรณนะครับสุพรรณห้าสิบสุพรรณหนึ่ง หรืออื่นๆน่ะที่มันแตกกอดีๆอ่ะคือคือพยายามอย่าปลูกชิดเกินไปนะครับ อันนี้ผม ผมจะเปรียบเทียบนะระหว่างแถวที่ปลูกชิดนะกับแถวที่ปลูกค่อนข้างห่าง การแตกกอเป็นแบบไหนแล้วก็ ลำฝ่อ อ่า เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวถ่ายดูแถวที่ปลูกชิดมากนี่ครับ เนี่ย ห้าสิบเซนสี่สิบเซนเนี่ยบางที ชิดเกินไปนะครับชิดเกินไปแล้วแสงลงไม่ถึงแล้วลำเล็กที่ขึ้นมาจะฝ่อไวมากเลย นะครับเนี่ย อันนี้ชิดมากเลยสี่สิบเซน ลำเนี่ยเนี่ยจากกอนี้มาหากอนี้มันชิดเกินไปแล้วมันแสงไม่ถึงนะครับ แสงไม่ถึงก็คือ สู้ไอ้หน่อเล็กที่ขึ้นมาเนี่ยมันสู้ไม่ได้เนี่ย สู้ลำใหญ่ไม่ได้แสงบังหมดครับแสงลงไม่ถึง นะครับ พอลงไม่ถึงเพื่อฝ่อไวเลย นะจะรีบฝ่อเลยอันนี้พยายามพุ่งออกข้างแล้วหาแสงแล้ว อันนี้อันนี้นี่อันนี้ไม่รอดแล้วนี่ อันนี้จะเสียไปเลย เพราะมันมันมันสู้ตัวอื่นไม่ไหวเนี่ยอย่างตัวในกอเนี่ยด้วย นี่ก็ใช่ อันนี้ก็ไปละหนึ่งสอง อันนี้ถอยถอยละไม่ไปละ เพราะมันมันโดนบังแสงไปแล้ว นะครับ ส่วนอันนี้นี่ นี่นอนนี่ไปก่อนเพื่อนเลยเหี่ยวไปแล้ว นะครับอันไหนที่มันเป็นธรรมชาตินะถ้าแสงไม่ถึง อ้อยมันต้องการแสงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ้อยไม่ใช่พืชลำไรนะอ้อยเป็นอ้อยต้องการที่โล่งเลยนะครับ ถ้าแสงไม่ถึงมันก็ ไปเพื่ออาหาร จะได้ไปเลี้ยงลำอื่นที่มันที่มันแสงถึงที่มันโตต่อได้นะครับ เดี๋ยวไปให้ดูกออื่นบ้างเนี่ยผมปลูกชิดกันมากเลยครับแถวนี้ชิดจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยอย่างสอง อย่างสองกอเนี่ยชิดมากครับชิดยี่สิบเซน จึกจึกอย่างเงี้ย นี่อันนี้เดี๋ยวก็จะไปละ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม แล้วก็อย่างเนี้ยอย่างในกอเนี่ย เนี่ยอันที่ขึ้นมาทีหลังเนี่ยก็น่าจะไม่รอดนะครับ เนี่ยในสามละสามหน่อเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยต้องมีหน่อไหนที่ต้องไปที่ต้องที่ไม่ไปต่อนะครับ เพราะว่าด้านบนจะคุมแล้ว อันนี้ก็คือข้อเสียนะของการปลูกชิดกันแต่ว่าดีหนึ่งดีอย่างหนึ่งคือมันคุมหญ้าครับหญ้าไม่ค่อยเกิด นะหญ้าก็มีแต่ว่ามันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการปลูกชิดกันไปถ้าเป็นอ้อยตระกูลสุพรรณนะมันแตกกอดีอยู่แล้ว นะครับคราวนี้มาดูอ่าโซนนี้ผมปลูกห่างบ้างอ่ะ แถวนี้ผมปลูกห่างตั้งใจปลูกเลยว่าให้มันห่าง เปรียบเทียบให้ดูเนี่ยครับ นี่นี่ นี่ นี่ มาดูลักษณะ รอดทุกหน่อครับไม่มีไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉาสักหน่อเลย เพราะแสงเข้าหมดเลยเนี่ยฮะแสงเข้า เข้าได้รอบทิศทางเลยนะครับ แล้วหน่ออวบด้วยนะ ขึ้นพร้อมๆกันหน่ออวบไม่มีเล็กใหญ่มากเท่าไหร่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ นะครับนี่ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างแหละแสงเข้าได้ทุกทางเพราะนั้น ได้แสงก็ก็โตต่อได้นะครับ เอามาดูกอนี้ นะครับนี่ อ่าอย่างนี้อย่างกอนี้ กอนี้ก็แสงเข้าทุกทางเห็นไหม แสงมา แสงมา กอนี้กับกอนี้ห่างห่างกันเยอะมากนะประมาณเมตรห้าสิบนะครับจากกอนี้ อ่ากอนี้อันนี้อย่าไปนับนะผมเอาไอ้ ผมเอาไอ้เบลลี่พูด้ามาเสียบแซมนี่ฮะเอาเบลลี่พูด้า ที่บ้านผมจะโละไงอยู่ที่จอดรถที่บ้านผมก็ ขุดขุดมาแล้วก็มาเสียบเสียบเฉียงๆเนาะเบลลี่พูด้านะครับอ้อยลาย อ่านี่อันนี้ เห็นไหมครับ ไปรอดทุกหน่อเลย เพราะว่าแสง เข้ามาได้หมดเห็นไหมครับ เนี่ยนี่คือข้อแตกต่างเลยว่าจะปลูกอ้อยพันธุ์ไหนที่มันหน่อดกๆอ่ะปลูกห่างๆไว้ก็ดีนะครับมันจะได้ ถ้าเราต้องการที่จะขยายพันธุ์นะเราจะได้ลำเยอะนะครับแต่ถ้าเราปลูกชิดมันก็ได้ลำแหละแต่ว่า ปริมาณลำมันจะลดลงไปเนื่องจากว่า อ่าแสงมันไปไม่ถึงมันต้องมันต้องมีอันไหนที่มันต้องต้องฝ่อไปก่อนนะครับ เอากระเถิบมา ห่างมาฟึบมาที่กอนี้เห็นไหมครับนี่ แล้วก็ถ้าเป็นปลูกห่างแบบเนี้ย แต่กอเขาจะเป็นทรงทรงเหยียดออกเฉียงสักเจ็ดสิบห้าองศาเห็นไหมแต่กอ แต่ถ้าเป็นโซนนู้นนี่ แปดสิบองศาเลยเพราะมันพุ่งมันต้องการพุ่งขึ้นเพราะมันพุ่งหาแสงเนี่ยเห็นไหมแถวแรก เนี่ยดูการแตกกอต่างกัน ปลูกห่างๆเห็นไหมต่างกัน อันนี้จะคล้ายๆกอตะไคร้ แต่อันนั้นก็คล้ายอันนั้นจะคล้ายๆหญ้าแฝกเลยแหละนะครับ อันนี้จะคล้ายๆออกแนวกอตะไคร้ เนี่ยลักษณะของอ้อยสุพรรณ แต่นี่เป็นสุพรรณหนึ่งนะครับ ก็เลยมาบอกเพื่อนว่าถ้าเราจะปลูกอย่าไปปลูกชิด ปลูก สักอย่างน้อยสักเมตรหนึ่งเนี่ยเมตรหนึ่ง ในขนาดเมตรหนึ่งก็ถือว่าชิดละพอมันอ้อยมันสูงเท่าระดับศีรษะเราอย่างเงี้ย ระดับเนี่ยมันก็เริ่มชิดไหมใบมันจดกันแล้วเห็นไหม ก็ถือว่านี่เมตรหนึ่งนะนี่ นี่เมตรหนึ่งก็ถือว่าโอ้โห อืมชิดไปเลย นะครับอย่างนี้เมตรครึ่ง อันนี้ห่างกันโอเค สักเมตรยี่สิบเมตรครึ่งผมว่าโอเคเลย นะก็ เนี่ยก็